สวัสดีครับ จะมารีวิวนะครับ กล้องฟิล์ม Minolta P S นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นกล้อง พาโนรามานะครับผมก็คือให้สัดส่วนภาพที่ สิบหกต่อเก้า นะครับผมเท่านั้นเนาะอืมเดี๋ยวมาดูรอบๆก่อนนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าตัวนี้คือเป็นกล้องที่ดีไซน์แล้วก็ ขนาดเนี่ยสวยมากนะ เหมาะสมมากคือขนาดกระทัดรัดมากนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเทียบนะครับกับ Konica Big Mini นะครับ บี เอ็ม สามศูนย์หนึ่ง เนาะอืม จะสังเกตได้เลยนะ ว่ามีขนาดที่ เหมือนจะพอๆกันนะ แต่ว่ามีขนาดเล็กกว่านะ ส่วนตัวเนี่ย อืม เห็นไหมฮะ อืม แล้วก็ต้อง ความรู้สึกในการจับเนี่ยนะครับ ผมยกให้ Minolta P S นะครับ จับ ผมว่าจับเข้ามือกว่านะ ผมเป็น คนมือกว้างนะบอกก่อนนะ อืม เป็นผู้ชายนะครับ ยังรู้สึกว่ากล้องเนี่ยมีขนาดเล็กนะ แต่ว่าสามารถทำให้ จับแล้วก็รู้สึกเข้ามือได้ดีมากๆเลยนะ แล้วก็วัสดุเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะ อืม เป็นเป็นพลาสติกที่ดูโอเคมากๆเลยนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบๆก่อนนะ อืม ก็คือตัวนี้นะครับ body เนี่ยสวยๆเลยนะ มีรอยตำหนินะฮะ น้อยมากเลยนะ มีแบบรอยลอกเนี่ยหนึ่งจุดเนาะสอง แล้วก็ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ด้านล่างเนาะ อืม แค่นี้ฮะ นอกนั้นก็สีไม่ลอกเลยนะ ถือว่าสวยอยู่เลย แล้วก็ ตัวนี้นะฮะ มีตำหนิอยู่จุดเดียวนะ ที่แบบหลักๆเลยนะ ก็คือ นี่นะฮะ เห็นหรือเปล่า ไม่แน่ใจหรือเปล่าอ่ะฮะ คือกรอบครอบแฟลชเนี่ยจะมีรอยร้าวนะครับผม อืม พอลองรูปๆดูเนี่ย ก็คือภายนอกเนี่ย จะไม่รู้สึกถึงรอยร้าวนะ ก็คือกลายเป็นว่าเนี่ย ร้าวที่วัสดุภายในนะครับผม ไม่ได้ร้าวจากภายนอก อืม รูปอย่างเงี้ยก็คือไม่ไม่มีแบบ ความรู้สึกถึงผิวแตกอะไรเลยนะ อืม ครับผม โอเค ก็คือตำหนิมีจุดนี้จุดเดียวนะฮะ นอกนั้นก็สวยๆเลย แล้วเรื่องการทำงานเนี่ยก็คือเต็มระบบเลยนะตัวนี้เนี่ย อืม อ่า อันนี้ก็เปิดง่ายนะครับ ฝาปิดเลนส์เนาะ อืม smooth เลย แล้วก็จอหลังเนี่ยก็ ทำงานปกตินะฮะ แต่ตัวนี้เนี่ยตั้งวันที่ได้ ตั้งปีคศเนี่ยได้แค่ปี สองพันสิบเก้า นะ ก็คือปีที่แล้วเนาะ เพราะว่า พอจะ ตั้งให้เกินไป สองพันสิบเก้า เนี่ยมันก็จะรันกลับมาที่ แปดเจ็ด ต่อเนาะครับ อืม โอเค แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะ อืม โอเค วันเวลาอะไรก็ปกตินะฮะ ก็คือทุกปุ่มเนี่ยใช้งานได้หมดเลยเนาะ อืม โอเค เดี๋ยวเรามาใช้งานถ่ายดูนะ โอเค เห็นไหมยิงแฟลชยิงปกตินะครับผม แล้วก็ Pilot Lamp เนี่ยก็ขึ้นนะอ่าเห็นไหมสีเขียวๆเนี่ย อืม แล้วก็เมื่อกี้ผมได้ลอง test ลองใส่ฟิล์มเบื้องต้นดูนะครับ ทดสอบการทำงานเบื้องต้นเนาะ ก็คือฟิล์มตัวนับฟิล์มเนี่ยเดินปกติ ใส่ฟิล์มแล้วฟิล์มก็เดินปกติเนาะทุกครั้งที่กดถ่ายเนี่ย แล้วก็การกรอฟิล์มเนี่ย ก็กดปุ่ม ด้านล่างนะครับผม เนี่ย กดปุ่มนี้เนาะ อืม แล้วฟิล์มก็กรอกลับมาปกติได้เลย ก็คือการทำงานเนี่ยเต็มระบบเลยนะครับผม อืม ปุ่มอะไรก็ทำงานหมดเลยเนาะ แล้วก็เลนส์เนี่ย เลนส์ใสนะครับผม ผมถ่ายรูปลงให้ดูแล้ว อืม เลนส์ใสเนาะ ไม่มีฝุ่น ไม่มีฝ้า ไม่มีรานะครับผม อืม โอเค ประมาณนี้เนาะ ครับ ก็คือ กล้อง Minolta นะครับ พี เอส ทำงานเต็มระบบเนาะตำหนิ มี ครอบฝาเลนส์นะครับ มีรอยร้าวภายในเนาะ ลูบๆแล้ว ไม่รู้สึกถึง รอยร้าวหรือผิวแตกเนี่ยก็คือวัสดุภายนอกเนี่ย ไม่ได้แตกเนาะ ฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลว่าจะมี น้ำมีฝุ่นอะไรเข้าไปนะครับผม อืม ประมาณนี้นะ โอเค ยังไงสอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ